เลิกงานมามื้อนี้ก็ฟ้าวแล่นเข้าห้องครัวกันซะก่อน มื้อนี้สิริก็สิฟ้าวเฮ็ดกับข้าวสู่คุณสาของเฮากินข้าวไปเฮ็ดงานกันเนาะจ้าสัปดาห์นี้คุณสาของสิริก็เข้ากะดึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรกผักที่เฮาได้มาก็สิมาลงมาล้างกันซะก่อน
จ้า ขา
การเฮ็ดแนวอยู่แนวกินของสิรินี่ก็สิมักล้างทุกอย่างทุกแนวไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิรินี่ก็บ่มักล้างทีละอย่างเด้อค่ะสิริก็สิล้างไว้ทั้งเบิดทั้งมวลยามเฮ็ดมันก็สิได้ง่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ขา
แล้วอันผักที่ได้มาแต่ตลาดบางสิ่งบางอย่างสิริก็ล้างไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนสิเข้าตู้เย็น แต่ว่าก็สิยกเว้นต้นหอมผักซี่เด้อค่ะคันว่าเฮาล้างไว้ยามแช่ตู้มันสิอยู่ได้บ่โดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะผักหอมซุมอันนี้ยามสิใส่ก็จังออกมาล้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนกับข้าวกับน้ำของเฮาแลงนี้สิริว่าสินึ่งไก่สมุนไพรเนาะจ้ามื้อนี้ก็รู้สึกว่าอยากกินบักโงะเงี้ยวก็เลยสิเอามานึ่งใส่กันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
มือ
ที่จริงมันก็บ่ได้เข้ากันเลยเด้อค่ะ แต่ว่ารู้สึกอยากหลังจากล้างผักทุกอย่างแล้วแล้วสิริก็สิเอาไก่มาบังเนาะจ้าก็สิบังเพื่อให้เครื่องปรุงเพิ่นเข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากบังไก่เรียบร้อยดีแล้วบาดนี้ก็มาตำเครื่องกันต่อเลยจ้าสิริก็อยากสิบอกว่านึ่งไก่ของเฮามื้อนี้ก็สินึ่งใส่สมุนไพรหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิมีข่าตะไคร้พริกไทยเม็ดหอมดงหอมแดงกระเทียมพริกแห้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยกะลวงคักเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่มีพริกแห้งเด้อจ้าก็สิเป็นพริกสดแล้วก็ใส่รากผักชีลงไปจักหน่อยบาดนี้ก็ใส่คุณสาของเฮาตำเลยจ้ามื้อนี้ก็มีวิธีตำพริกบ่เมื่อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็คือใส่ผัวตำนั่นเองจ้าอันนี้ก็บ่ได้บังคับแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเองก็อยากมาตำซอย
ค่ะ
หลังจากบักพริกตำแหลกดีแล้วบาดนี้ก็มาคลุกใส่ไก่แบบนี้เลยจ้าบาดนี้สิริก็สิทำการปรุงรสเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิมีผงนัวรสดีซอสหอย แล้วก็เหยาะน้ำปลาแดกลงไปจักหน้อย บาดนี้ก็คลุกโคเลให้เพิ่นเข้ากัน ในระหว่างที่เฮาคลุกไก่หมักไก่สิริสิตั้งหม้อไว้ให้เดือดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็สิเป็นหม้อนึ่งใบน้อยของเฮานั่นเองใจนี่ก็อยากได้ใบไม้ให้ใหญ่กว่านี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าส่วนหลายหม้อนึ่งก็บ่ค่อยได้ใส่เนาะจ้าก็เลยสิบ่ได้ซื้อใหม่คือกระทะหลังจากคลุกเข้าจนเข้ากันแล้วบาดนี้ก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปจักหน่อยแล้วก็คลุกเข้าให้เพิ่นเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นก็เตรียมไปนึ่งกันได้เลยจ้านึ่งไก่ของเฮามื้อนี้ก็สิเฮ็ดไว้หลายตอนเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ย้อนว่าเอาไว้กินข้าวเช้านำมื้ออื่นเฮ็ดที่เดียวก็สิกินได้ฮอดสอง สามคาบเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากเอาไก่ลงใส่หม้อแล้วบาดนี้สิริก็สิเอาบักโงะเงี้ยวมาห้อยทางข้างเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นก็สิปิดฝาหม้อนึ่งไว้เนาะจ้าสิริก็สิทำการนึ่งไว้จนกว่าเพิ่นสิสุกเนาะค่ะพี่น้องค่ะในระหว่างที่ทาไก่นึ่งของเฮาสุกดีบาดนี้สิริก็สิมาล้างทงล้างถ้วยอันที่สะไว้วางยาเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแต่เวลาผ่านไปสักพักไก่นึ่งของเฮาก็เริ่มสุกแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังทันสุกปานใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้เวลากระจวนคุณสาสิไปเฮ็ดงานกันแล้วจ้าสิริก็ต้องเปลี่ยนแผนเนาะค่ะพี่น้องค่ะจากที่ใส่หม้อนึ่งบาดนี้ก็สิเทลงกระทะเนาะจ้าก็สิต้มเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ซั่นแล้วสิบ่ทันคุณสาไปเฮ็ดงานกันแน่นอนเบิ่งเอาติล่ะพี่น้องค่ะต้มแป๊บเดียวป๊าดสุกแล้วแหมหลังจากไก่นึ่งของเฮาสุกเรียบร้อยแล้วเอามาสิเป็นไก่นึ่งหรือว่าไก่ต้มนี่พี่น้องหลังจากสุกเรียบร้อยดีแล้วสิริก็สิใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยจ้าหอดนี้ก็สิตักเตรียมพร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะพี่น้องขาก็ย้อนว่าตอนนี้ทุ่มกว่ากันแล้วสิริก็สิฟ้าวไปเสิร์ฟคุณสาของเฮาเนาะค่ะพี่น้องขาแต่ว่าพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มสิบห้ากันแล้ว
ค่ะ ขา ก็ จ้า
คุณสาของเฮาก็คือบ่แต่งตัวบัดพอถามไปถามมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นหยุดวันศุกร์ค่ะเพิ่นหยุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ยสิริก็เป็นทรงศูนย์คักเด้อค่ะพี่น้องขาคนละอุตสาห์ฟ้าวฟังนำกับข้าวสิริก็ขอขึ้นเสียงใส่จักบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เป็นหยังมื้อนี้คือบ่ไปเฮ็ดงาน
หยุด แซ่บ
หยุดก็บ่บอกเฮาเด้พี่น้องข่อยละฟ้าวนำกับข้าวเด้อ ก็สิทื่นจักบาทกันนะ
<laughs>
แซ่บบ่
เซอร์ไพรส์วันหยุด
หืมแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ แซ่บแฮง
ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ฟ้าวบ่ฟั่งอาบน้ำพอเทื่อ
สิริก็เลยปล่อยให้จักบาทเนาะค่ะพี่น้องขาก็เป็นทรงศูนย์คักเด้ออีกคนละฟ้าวฟังนำกับข้าวอีกคนได้หยุดก็บ่บอกเฮาเนาะค่ะพี่น้องขาคันเป็นพี่น้องละสิศูนย์บ่สิริก็บ่ได้มึนหยังกับเพิ่นหลายดอกค่ะพี่น้องขาเพียงแค่ว่าหยุดก็คือบ่บอกเฮาเฮาสิบ่ได้ต้องฟ้าวฟังนำกับเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยคันใดเว้าก็สิมึนไปหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนพี่น้องขอโตไปปล่อยผัวอีกสักก่อนเบิ่งปากข่อยโลดพี่น้องกินไปจ่มไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาศูนย์คัก